สวัสดีครับ วันนี้วันเกิดแม่เรียบนะครับ วันที่ ยี่สิบหก ตุลานะครับทุกคน
เรียงข้างชั้นล่างก็ได้เพาะต่อข้างหน้า
ทุกคนขอคำอวยพรหน่อยนะครับ เอาประมาณนี้แหละ เอาแบบน่ารักน่ารัก วันนี้อายุครบ ห้าสิบหก ปีนะครับแม่เรียบ เดี๋ยวพี่ดิวจะแม่พี่ดิวอยู่ข้างนอก เดี๋ยวจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับ วันนี้ ยี่สิบหก ตุลานะครับ นี่ ขอคำอวยพรด้วยทุกคน แม่ Happy birthday to you.
To you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. มื้อนี้กะวันเกิดอีแม่เด้อก็ขอให้อีแม่มีความสุขหลายๆ ปีนี้ ปีนี้ครบรอบวันเกิด ยี่สิบหก ตุลาก็ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกคนนี้ แล้วก็ขอบคุณแม่ที่ให้ลูกได้เกิดมาแล้วก็สอนลูกไปในทิศทางที่ดี ขอบคุณแม่หลายๆ ขอบคุณแม่เรียบหลายๆ ปีนี้บ่มีหยังให้เด้แม่ ปีนี้มีแต่แบบความรักดีๆที่มอบให้ แล้วก็สัญญาว่าสิเป็นคนดีของแม่ แล้วก็คนดีของทีมงาน คนดีของทุกๆคนที่ติดตามตลอดไป Happy birthday to
Happy birthday to you.
you. เย้ <laughs> รักแม่นะคร
ครั
บ ขัอให้
บขอบคุณนะ
สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณที่ดูแลแม่ดีตลอดมาขอบคุณมาก
ขอคำอวยพรหน่อยนะทุกคนวันนี้นะครับ เหนื่อยมากๆเลยนะครับ ไปเต้นรถแห่มาด้วย แล้วก็ก็มาเซอร์ไพรส์คุณแม่น่ารักน่ารักนะครับ ปีนี้ ห้าสิบหก แล้วนะครับ ยี่สิบหก ตุลาวันนี้วันกฐินด้วย แล้วก็ถวายกฐินด้วย แล้วก็เป็นวันเกิดแม่เรียบด้วยทุกคน ขอคำอวยพรหน่อยนะครับ คนละหนึ่งคำอวยพรนะครับ Happy birthday to you ขอบคุณครั
ๆ ขอบคุณครับขอบคุณคร
บ เอาไปกิน
ับ